วันนี้ช่อง MR. Kai ครับจะพาทุกคนมารู้จักกับซีรีส์วัยรุ่นหนึ่งเรื่องครับที่ผมดูแล้วรู้สึกสนุกมากๆ
지친다.
เป็นซีรีส์วัยเรียนมปลายครับที่เกี่ยวกับการสลับร่างกันกับอันธพาลและนักเรียนที่ถูกบูลลี่ในโรงเรียนนั่นเองคิมดึงพันนักเลงหัวไม้วัย
제발 나 좀. 송이 현도 그 기 억 상 실한 거짓말 나
สี่สิบเจ็ดปีครับเขาไม่มีการศึกษา
아무 것도 하 지 않으 면 나쁜 놈들은 더 큰 힘을 얻게 돼 진짜
เพราะเกิดในครอบครัวที่ยากจน แต่เขาใฝ่ฝันที่จะเข้าเรียนในมหาลัยชั้นนำจึงพยายามศึกษาหาความรู้เพื่อบรรลุความฝันที่ตัวเองต้องการแต่มันนั้นไม่ง่ายเลย
혹시 적 박 이냐?
วันหนึ่งเกิดเหตุบังเอิญครับที่วิญญาณของดึงพันเนี่ยเข้าสิงร่างของซงยีฮอน
어떻게 아냐? 나 재수 없 다. 제발 나 좀. 나도
นักเรียนมัธยมปลายวัย สิบเก้า ปีที่ฆ่าตัวตายเนื่องจากเป็นเหยื่อของการกลั่นแกล้งในห้องเรียนคิมดึงพันครับในร่างของยีฮอนกลับมาแก้แค้นเหล่าอันธพาลที่เคยรังแกเขาและกลายเป็นเพื่อนกับชเวเซคยองนักเรียนตัวอย่างที่เหมือนจะอยู่ในสถานการณ์ที่สมบูรณ์แบบ
그 만두고 싶다. 나 는 이제 송이현이야. 송이현 너 그래 동서 야.
แต่จริงๆแล้วเซคยองต้องทนทุกข์ทรมานจากความรุนแรงในครอบครัวที่พ่อของเขานั้นเป็นคนกระทำ
일 년 그게 세 상의 이치.
เรื่องราวจะเป็นยังไงครับต้องติดตามชมในซีรีส์เรื่องนี้ครับนักเลงซ่าท้าวัยเรียนทาง วี ไอ ยู เองทุกคนมาดูรายชื่อนักแสดงครับที่เล่นซีรีส์เรื่องนักเลงซ่าท้าวัยเรียนกันบ้างจะมีใครไปฟังกัน
나 칠 성파 이 인 자 김
ยุนชันยองครับรับบทเป็นซองอียอนครับนักเรียนม.ปลายลูกคุณหนูเหยื่อแก๊งบูลลี่ในโรงเรียนที่ถูกวิญญาณคิมดึงพันเนี่ยเข้าสิงปงแจฮยอนรับบทเป็นชเวเซคยองครับเป็นเพื่อนร่วมชั้นของซงอีฮอนอีซอจินครับรับบทเป็นคิมดึงพันลูกพี่ใหญ่หัวหน้าแก๊งนักเลงชิวซองจูยุนชานรับบทเป็นฮงแจมินหัวหน้าแก๊งบูลลี่ที่คอยรังแกซงอียอนอีคยองยองรับบทเป็นประธานใหญ่แก๊งชิวซองเจ้านายของคิมดึงพันวอนแทมินรับบทเป็นคิมดงซูลูกน้องคนสนิทในแก๊งนักเลงชิวซองของคิมดึงพันโคดงออกรับบทเป็นจองซอนครับลูกน้องคนสนิทในแก๊งนักเลงชิวซองของคิมดึงพันเอาจริงๆครับที่ผมดูเรื่องนี้เพราะว่าอยากหาซีรีส์สักเรื่องหนึ่งที่ดูเพื่อฆ่าเวลาเพราะอยากหลุดจากซีรีส์หนังเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่หรือการ์ตูนญี่ปุ่นครับเอาตรงๆเลยครับผมทำเพจเกี่ยวกับซูเปอร์ฮีโร่บางทีมันก็เอียนนะฮะอยากดูซีรีส์ที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะดูแบบสบายๆจนได้มาเจอซีรีส์เรื่องนี้ครับนักเลงซ่าท้าวัยเรียนตอนแรกคิดว่าตอนจบมันจะดีไหมสำหรับผมถือว่าจบดีครับแต่จะจบดียังไงเนี่ยอยากให้ทุกคนครับไปดูเองคือสนุกจริงๆบอกเลยเชื่อว่าใครหลายๆคนครับได้ดูกันบ้างแล้วเพราะฉายมาค่อนข้างนานแต่ใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยและอยากหาซีรีส์แนว feel good ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเกี่ยวกับวัยรุ่นวัยเรียนความเป็นมิตรภาพของเพื่อนเรื่องนี้ถือว่าตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนลองไปหาดูนะครับ